สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของประกายค่ะ ประกายก็จะพาทุกคนมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของอร่อยๆกินกันค่ะ วันนี้นะคะประกายไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาหลานสาวมาด้วยค่ะ หลานสาวก็จะเป็นมือกล้องนะคะ ให้นะคะ เดินดูอู้ในร้านนี้ค่ะนะร้านค่ะตากลมขนมไทยนะคะ น่ารักน่ากินมากเลยนะคะ ดูหน้าตากันแล้วกันนะคะ ไม่แพงค่ะ ที่สำคัญอร่อยมากนะคะ คนซื้อก็เยอะเลยนะคะ ประกายอดใจไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเจอของชอบด้วยนะขนมไทยนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ ของอร่อยพลาดได้ไงล่ะคะ ดูกางเกงนะคะ ให้หลานสาวนะคะ หลานสาวปิดเทอมนะคะ บอกว่ากางเกงไม่พอใส่ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ ก็ต้องซื้อไปค่ะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ น้ำ แตงโมปั่น เย็นๆนะคะ สดชื่นดีค่ะ
ฉันคงมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไร
ที่มาของตลาดต้นตาลนะคะ นี่ไงคะต้นตาล 5 ต้นเนี่ยค่ะ
ห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน